คำเตือน คลิปที่กำลังรับชมในขณะนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้ทำเพื่อเชิงพาณิชย์หรือแสวงผลกำไรใดๆทั้งสิ้น และในช่วงของคลิปอาจจะมีคำหยาบหลุดออกมาบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเกาหลีเช่นเคยนะครับกับ เอ วี Reload นั่นเอง หรือ เอวี
นะครับวันนี้นะวันนี้ฮะก็ตามสัญญาครับจะรีวิว
ครับผมจัดรีวิวแล้วก็มีเพื่อน
วันนี้จะรีวิวเจ้าสามตัวนั้นให้ดูนะฮะแล้วก็วันนี้เรามีครับ
เออจิน สังเกตไหมว่ามีใครมาด้วย
ว่า
ซึ่งไม่ใช่คนไทยแน่นอนครับ เขาคือคนเกาหลีเลย ทักทายหน่อยสิ
แขกรับเชิญนะ
Say
แขกเขาเป็นแขกรับเชิญนะครับ
อ่ะฮะ say hi อ่าให้เขาทักเลย hi น่ามาละ โอเค เขาก็ทำคลิป
yeah
channel เหมือนกันเนาะเขาก็ทำคลิปอัปเดตเรียบร้อย
ใช่
แต่เขาไม่พูดนะ
ครับผม
โอเค แล้วก็มาดูตัวของ
นะฮะก็
เอ็ม หนึ่ง เอ็ม เก้า สอง เอ็ม หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ดีกว่าทอมสัน
ครับผมวันนี้
นะซึ่งเป็น เอ็ม หนึ่ง ทอมสันในรุ่นของ Drum Mag นั่นเองนะครับ
ครับอันนี้เซิร์ฟไทยมีแล้วนะฮะและผม
มีแล้วแต่ stat จะต่างกันเนาะ
ผมมีแล้วเหมือนกันครับแต่อ่า
อ่า แต่ผมไม่มีครับ
คือให้ให้ให้คุณอ้ำทำไปแล้วครับ
อ่าฮะ
เพราะผมอยากทำเองนะฮะก็แซดก็สี่สิบนะฮะ
ซึ่งจะเพิ่งเพิ่ม buff ไปเมื่อวันนี้เอง วันนี้เพิ่งเพิ่มความสามารถเอง
ใช่ใช่ แต่เซิร์ฟนี้คงไม่เหมือนเซิร์ฟไทยแหละเพราะว่ามันเหมือนเซิร์ฟไทยมี
เออมีโร anti macro เนาะ
ถูกต้องเซิร์ฟไทยไม่ยังไม่มีนะฮะก็อาจจะทำให้เป้าบานขึ้นกว่าเซิร์ฟไทยนะฮะ
เออจะเป็นยังไงเราก็ต้องเข้าไปดูเนาะ โอเค
โอเคครับไปเลยไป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 กดก่อน
โอเค บอกให้เขากด โอเค งั้นโหลด อืม
ตุ่ม โอเคฮะ
โอเค เราก็มาอยู่ในส่วนของการทดสอบปืนนะครับผม
อยู่ในเกมนะฮะ
นี่ครับผมโอ
อ้า วตอน้นี้
โห
ถ้าทางที่แกจะมีตังค์นะฮะอันนี้คือตัวที่ผมบอกว่าราคาหมื่นเก้าพันนะ
โอ้โห เอางี้เลย เอางี้เลย
โอเคฮะ อ๋อเขาก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นคนละสี
โอ้ชาบูครับชาบู โอเค
โอเคฮะเราไปดูกัน
โอเค
ปะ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 
เรามาทดสอบปืน
ที่ระยะเท่าไหร่
โอเค เออกล้องไม่มีว่ะ อ้าวเขาหลุด
ไม่เป็นไรตรงนี้แหละ
โอเค อ๋อ เขาออกให้เราทดสอบปืน มา ไหนๆก็ไหนละ
เก็บดิเก็บดิ
อืม อันนี้
ไหนไหนไหนให้กูถือมึงดิ
ลายทอง ลายทองเว้ย ลายทอง ลายทอง เอาหยิบไม่ขึ้นวะ อ่ะ ลองหยิบลองหยิบ
ไหนไหน
<laughs> เป็นไง
ว้าว แต่กูว่านะเอาวันนี้เรารีวิวธรรมดาดีกว่า
เอ่อ ตัวธรรมดาเถอะ
ไป
เพราะยังไง เพราะตัวเนี้ยมันก็ไม่ต่างเว้ย พูดจริง เอ้ย เดี๋ยว แต่มันเพิ่มกระสุนเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
เพิ่มกระสุนสี่นัด
ให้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 ดูใกล้ๆกันอีกหน่อยนิดนึงอันนี้เป็นให้เป็นบุญตานะฮะ
อ่าอ่า อืม เราไม่มีทางแตะครับผม พูดจริง
โอเคครับปะปะปะ
อ่าเขากลับมาละ
นี
ตอน่นี้เขาก็เหมา
โอ้ อ๋อดาวกูล
เอส อาร์ เขาเพิ่งเหมาไปนะครับผม ซีซั่นสามเนี่ย
ครับ แต่ขอดูนิดนึงนะฮะ
คือง่ายถ้าคุณติดตาม channel เขาเนี่ยก็จะเห็นว่าเขามีของทุกอย่างครับผม
เฮ้ยดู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 นี่ดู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  เห็นปะ
น่ะมีท่าหยิบใหม่ครับผม
ใช่
ชึบ
โอ้นี่
อืม reload เพิ่มมีกระแสไฟฟ้าด้วย
นี่
น่า
ด้วยโดนตายอีกแล้ว เอามาดิเอามาดิเอาเอามาดิ
อ่าเอาไปเอาไปเฮ้ย อืม
โอ้
อืม สปอตตี้ พี่แกเหมาบอกแล้ว พี่แกเหมา โอเค เราเข้าเรื่องดีกว่า
โอเค
เออจิ้น เรามาทดสอบดีกว่า โอเค ขอกล้องนะครับ
งั้นแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงเออกดปุ่มกลาง respawn โอเค
อ่า
ต้องเหรอโอเคมามามา
โอเค ทดสอบห้าเมตรเนาะ
อ๋อไอควิก เอ็ม แปด Sporty
อ่าฮะ
ห้าเมตรเหรอ
โอเคห้าเมตรเลย เริ่มจากห้าเมตร full auto
มามามา โอเคครับเอาเลยหนึ่งสอง
โอเคนะหนึ่งสองสาม เห็นว่ากระสุนนี่ค่อนข้างสะบัดเลยนะ แต่ก็เกาะกลุ่มดี
แต่ว่า ใช่เกาะกลุ่มเดียวแต่ว่าเป้ายังบานนะฮะเมื่อกี้สังเกตนะฮะต่อไปเป็นการคุมนะฮะ
อืม คง burst burst จริง burst
โอเค ก็ คืออ่าปืนนี้มาไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ไม่ดีนะ เพราะมันคือเหมือนคอนเซ็ปต์จะคล้ายๆกับ เอ็ม หนึ่ง Thompson ไง แต่แค่เออลั่นเร็วกว่า เป้าบางกว่าแค่นั้นอะ
ปืนแต่แต่ว่าปืนนี้สังเกตตอนยิงนะคือ muzzle muzzle flash จะเยอะมาก
อืมแสบตาเลยทีเดียว
ใช่ครับต่อไปยิงเทียนัทนะ
คือเอาง่าย เห็นนี่คือกูลบเอ่อแสงปืนแล้วนะแสงแสงตา
ต่อไปยิงเทียนัทนะฮะ
อืม ต่อ
ยิงเทียนัทก็คงเป็นเหมือนปืนทั่วไปครับเพราะว่าเป้าจะบานเห็นป่ะเนี่ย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 
อ่าเราซูม เราเดินเข้าไปใกล้ๆดีกว่า คนจะได้เห็น
ปืนที่สูงไม่ได้
ปล่อยให้เขาหยุดยิงกันดีกว่าไหม
โอเค
โอเค
นะฮะตามนั้นนะฮะ
อืม ลองเดินยิงด้วยลองเดินยิงเดินยิง
จะยิงเหรอได้ได้ได้
อ่าฮะ โอเค
ก็ยังจะเป้าบานเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมเดะ
เป้าบานแต่ก็เออคุมง่ายไม่ยากเกินไป
กระสุนเกาะกลุ่มครับใช่ แต่คงแต่เซิร์ฟไทยยังไงก็ยังดีกว่าครับเพราะว่ามันไม่มี patch ไงไม่มีแพทที่มาโกใช่แล้ว
ยังไม่มี patch นี้อ่ะฮะซึ่งมันโกงกว่าแต่ไม่ยากจะมีคนใช้พูดจริงเพราะ
ใช่ครับมาเปล่ามันแพงไม่มีใครกดหรอก
ถูกต้อง คือมันมีไอ้นี่อยู่แล้วเว้ยไททองสันธรรมดาอยู่แล้ว
ผมไปขโมยมาตอนประมาณตีหนึ่งกว่าๆโอเคครับ
อ่าฮะ อันนี้อย่าบอกว่าตัวละครเนี่ยเขาถาวรนะครับ
เรียบร้อยนะ
ตัวละครเนี่ย
ใช่แล้วโอ
จริงๆเป็น skin ตัวละครถาวร คือแค่มีอเมดอะคุณก็ทำให้ตัวอ้าว
โอเค อุ้ย
เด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 
อ้าวสลบ
ไม่ใช่
เออ
โอเคแล้วถ้าลองเทียบกับตัวเนี้ยมันจะต่างกันไหม
ปืนสวยปืนสวย มาดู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  ไม่ต่าง
เออแต่พี่แกใส่แม็กบีเพิ่มด้วยนะเว้ย
อ่าฮะ
ไม่ต่างพูดจริงไม่ต่างไม่ต่างแค่กระสุนเยอะกว่า
ไม่ต่างนะ โอเคครับก็เรียบร้อยเสร็จเสร็จแล้วสำหรับทอมสันนะ
อ่าก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับปืน เอ็ม หนึ่งเก้าสองหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม ต่อไปก็จะเป็น gameplay ละสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
Good job.
โอเคบอก
Смена магазина. Смена магазина. Смена магазина.
Перезарядка магазина. Один из наших убит.
Меняю магазин. Противник обнаружен. Потери.
Впереди враг.
Его убило. Противник уничтожен. Мы их прикончили.
Перезарядка магазина.